อ่ะได้ครับ
เรียนท่านแม่ทัพนะครับ ท่านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2นะครับแล้วก็เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะ ผม นายปรีดาขจรกวิทย์นะฮะในฐานะประธาน ชมรม พัฒนาสัมพันธ์ผู้บริหาร กองทัพภาคที่2คนที่3รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้เป็นในฐานะตัวแทน ของคณะจัดงาน สุรนารีอาร์มี่ไนท์รัน 2025 ครั้งที่1จริงๆต้องเริ่มจากแรงบันดาลใจในการจัดงานครั้งนี้นะ
ครับ
เพราะว่า ต้องขอขอบคุณนะครับประธานที่เพิ่งผ่านพ้นไป ที่ท่านเป็นแรงบันดาลใจให้ผมนะครับขออนุญาตแนะนำนะครับประธานคนที่2นะครับท่านประธานชัยวัฒน์วงศ์เบญจรัตน์นะครับ
ไหนครับ โชว์ตัวหน่อยนะครับทางนู้นเลยนะครับ
คือผมมาเรียนพสบรุ่นที่5นะครับแล้วก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะต้องมาทำอะไรแบบนี้แต่ก็รู้สึกว่า
ครับผม
กองทัพภาคที่2ได้จัดตั้งชมรมขึ้นมาเนี่ยปีที่เป็นปีที่3แล้วก็ประธานคนที่1ก็คือท่านประธานพี่ทองนะผมจำชื่อจริงไม่ได้
ครับ
คือท่านอยู่ที่อุดรนะครับแล้วก็ประธานคนที่2คือประธานเกียรติผมเรียกประธานเกียรติซึ่งจริงๆเดี๋ยวต่อไปจะต่อจากผมจะเป็นต้องขออนุญาตแนะนำนิดนึงเพื่อเป็น
ได้ครับได้
อนาคตของปีหน้านะครับ ท่านประธานท่านนี้เป็นประธานรุ่นที่6นะครับท่าน รองประธานคนที่ ทุนทรัพย์นะครับในการที่จะไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็ซ่อมสร้างบ้านให้กับ ทหารชั้นผู้น้อยในกองทัพซึ่งทุกท่านก็คงจะทราบดีอยู่แล้วว่าทุกๆปีนั้นเราก็จะมีการเกณฑ์ทหาร
ครับ
ซึ่ง ในตัวทหารเกณฑ์เหล่านี้นะครับบางครั้งบางคนนะครับก็เป็นเสาหลักของที่บ้าน แล้วก็ทำให้ขาดการดูแลนะครับกองทัพภาคที่2ก็มีนโยบายในการที่จะช่วยทหารชั้นผู้น้อยซึ่งในฐานะที่เราเป็นชมรมนะครับพสบที่เกิดจากกองทัพ ในที่เราเป็นทั้งหน่วยเอกชนหน่วยราชการพลเรือนแล้วก็ทหารตำรวจนะครับก็เลยร่วมมือร่วมใจกันที่จะช่วยสนับสนุนงานในครั้งนี้ครับผม
จุดประสงค์ของการจัด
ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะท่านประธาน ชมรมพสบทัพภาค2น้องพีนะครับ วันนี้ก็ รู้สึก ชื่นชมแล้วก็ดีใจนะครับ ที่ทางกองทัพภาคที่2ได้รับเกียรติจากชมรมพัฒนาสัมพันธ์สำหรับผู้บริหารกองทัพภาคที่2ซึ่งชมรมนี้
กิโลเมตรนั่นเองและที่สำคัญค่ะ ลงยันโดยหลวงปู่ศิลานะคะแล้วก็อีกด้านจะเป็นตัวเลขของระยะเช่นกันค่ะ
เป็นการ ก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้องชาวเฉียงเหนือพื้นที่
เสียงผม
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
สำหรับเสื้อระยะ 5 กิโลเมตรนะคะก็จะ
ครับผม
คัดเลือกเข้ามา
เป็นเสื้อสีชมพูเข้มค่ะ
ร่วม
นี
ลวด่ลายเช่นกันนะคะ เป็นกราฟิกที่มาจากลายของทหารนั่นเอง
ชวนผู้มีศักยภาพในการที่จะดูแล
และเช่นเส้นสีขาวนะคะที่บ่ง
ครับผม
ให้กับพี่น้องกำลัง
บอกถึง ความรวดเร็วว่อง
ความเร็วแน่
ทุกคนนะครับ แต่ครั้งนี้ก็เป็นครั้งหนึ่งที่ พวกเราได้ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆ เป็นงานการกุศล นะครับงานการกุศล เพื่อนำรายได้ที่หักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ ไปช่วยเหลือข้าราชการชั้นผู้น้อย พี่น้องประชาชนตามแนวชายแดน และกิจกรรมกุศลอื่นๆ ที่พวกเราจะได้ไปทำงานร่วมกันในพื้นที่ ทุกจังหวัดนะที่มีความประสงค์ที่จะให้พวกเราได้ไปช่วยเหลือนะครับ เพราะฉะนั้นงานนี้คืองานการกุศล ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมหลวงปู่ศิลา ท่านถึงยินดีได้ลงยันให้โดยที่ท่านไม่คิดเลยนะครับ ผมว่าท่านน่าจะรู้ว่า งานวิ่งครั้งนี้เพื่อการกุศลโดยแท้จริง ท่านลงให้โดยยิ้มตลอดเวลาท่านลงยันนี่นะครับ ผมก็เลยเรียนท่านประธานชมรมท่าน เฮียหลอว่า สงสัยต้องเพิ่มเหรียญแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าพี่น้องประชาชนผมมั่นใจนะครับ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับจะมาวิ่งเพื่อเหรียญนี้นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เพื่อน้องอินฟลูเอนเซอร์น้องทั้งสองท่านที่มาพูดที่นี่ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็ผมขออนุโมทนาบุญกับ ทุกท่านแล้วก็ กราบขอบพระคุณนมัสการหลวงปู่ศิลาด้วยความเคารพอย่างสูงด้วย ซึ่งท่าน ให้เกียรติกองทัพภาคที่ 2แล้วก็ชมรมพสบเราที่จะทำงานนี้ให้สำเร็จลุล่วงนะครับ ซึ่งพวกเราก็จะมีการปลุกเสกด้วยนะครับหลวงปู่บอกว่า ทำเสร็จแล้วอย่าลืมเอามาให้หลวงปู่ได้ ปลุกเสกก่อนนะค่อยนำมาให้พวกเราได้คล้องคอนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญนี้เป็นเหรียญวิ่งที่พวกเราจะไม่ลืมนะครับ ผมคิดว่าทุกท่านวิ่งเสร็จจะไม่ลืมเหรียญนี้แน่นอน อย่างน้อยๆก็ควรที่จะไว้หน้ารถนะครับ ผมคนหนึ่งที่ต้องมีไว้ <laughs> นะครับ ผมก็เลยบอกทางผู้ออกแบบว่าเหรียญนี่ ต้องดูนิดนึงขนาดอาจจะพอดีพอดีไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป
2 1นี่นะคะก็เป็นการนะคะกดแตรในสนามวิ่งเป็นสัญลักษณ์นะคะของการสตาร์ทนั่นเองจาก
ครับผม ครับ ครับผม
สุขภาพอยู่ไม่หักโหมแล้วก็หนักจนเกินไปคือเราจะรู้
สุขภาพ อ่า ครับผม
limit ของตัวเราเองนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็เป้าหมายก็คือมี challenge ในระยะที่ลงแข่งขันทั้ง
ครับผม
3 ระยะนั่นก็คือระยะ
อืม
10 กิโลเมตร ซึ่ง New PB Personal Best นะคะของขิงอยู่ที่
ครับ
44 นาที
โอ้โห
แล้วก็ระยะ half marathon 21 กิโลเมตร
ครับผม
ของขิง New Personal Best จะอยู่ที่
ครับผม
1 ชั่วโมง 37 นาที
โอ้โห
1 ชั่วโมง
แล้ว
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
37 1 ชั่วโมง37ครับ
ที่สายสุขภาพที่ไม่เคยแบบลงงานวิ่งที่ไหนเลยเนี่ย
ครับผม
งานนี้ก็เป็นถือว่าเริ่มต้นที่จะ
อ่า
challenge ตัวเองตั้งเป้าเวลาที่จะจบ
ครับผม
แล้วก็ขิงเชื่อว่าการที่เราวิ่งมีเส้นชัยอยู่ข้างหน้าค่ะ มันจะเป็นอะไรที่สนุกสนาน แล้วก็ตื่นเต้นท้าทายทำให้เรามีความสนุกกับการวิ่งมากยิ่งขึ้น
ครับผม ครับ
และสำหรับนักวิ่งที่ลงแข่งอยู่แล้วนะคะ ขิงเชื่อว่างานสุรนารีอาร์มี่
ครับ
Night Run 2025 จะทำให้นักวิ่งทุกคนมีความสุขแน่นอนค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับพี่ขิงครับ
ค่ะ
ให้มาสมัครงานนี้กันเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นสายสุขภาพหรือสายการแข่งขันนะครับ งานนี้จัดเต็มแน่นอนครับ
สุดยอดครับขอเสียง